หลังจากที่ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับในช่อง YouTube ตอนนี้ เห็นผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์ในระยะเวลา สี่ เดือน และสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ หลังจากนั้นนะครับทาง YouTube ก็จะส่งในเรื่องของ Pin หรือรหัสที่เราจะต้องไปกรอกในขั้นตอนถัดไปเพื่อที่จะรับเงิน หลังจากนั้นนะครับถ้าเราครบร้อยเหรียญแล้วนะครับเราก็จะได้ตั้งค่าบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเป็นการยืนยันว่า จะให้โอนเข้าสู่บัญชีธนาคารใด อันนี้คือกระบวนการพอคร่าวๆนะครับสำหรับท่านใดที่ทำในเรื่องของช่อง YouTube อยู่แล้วก็จะรู้นะครับหลักเกณฑ์เหล่านี้เป็นเบื้องต้นเป็นไกด์ไลน์ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับให้ท่านไป นำคลิปนะครับจาก Facebook ของเราเนี่ยครับไปลงช่อง YouTube ด้วยเดี๋ยวมาดูวิธีการและขั้นตอนนะครับ ว่าเราจะกรอก Pin เหล่านี้ได้อย่างไร ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า หลังจากที่เราผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบแล้ว เขาก็จะส่ง Pin มาให้เรานะครับจาก YouTube ส่วนกลางนะครับ คือบริษัทแม่นั่นเอง จะใช้เวลาตรงนี้ประมาณตามเกณฑ์ของเขานะครับ คือประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ สามถึงสี่ อาทิตย์ หรือประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเอง แต่บางท่านอาจจะที่ สอง เดือนนะครับบางท่านอาจจะนานกว่านั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับว่า ระบบของเฟซระบบของ YouTube เองนะครับ แต่ก็ไม่เกิน สอง เดือนนะครับ ถ้าอยู่ในภาวะเศรษฐในภาวะที่ปกติย้ำในภาวะที่ปกติ ถ้าเป็นโควิดอย่างนี้ก็คือจะนานหน่อยนะครับ แต่อันนี้คือของผมประมาณสามอาทิตย์นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ปิดมันเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ เข้ามาที่ Google AdSense ของเราครับ แตะเข้าไปครับ หรือเราสามารถที่จะเข้าที่หน้า โคมนะครับ และค้นหาคำว่า Google AdSense มันก็จะมี ให้เราแตะเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของผมนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะผมเลือกไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูช่องของเรานะครับว่าเป็นช่องไหนให้เลือกตัวนั้นนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ผมเลือกช่องนี้นะครับ ผมจะมีหลายช่องนะครับที่เปิดไว้ คือเรามีหลายอีเมลอ่ะเราสามารถเปิดช่องไว้หลายช่องนะครับ ส่วนเราจะสร้างรายได้จากช่องไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็พอเลือกช่องที่เราต้องการเรียบร้อยใช่ไหมครับ มุมบนซ้ายมือนะครับ ขีดสามขีดแตะเข้าไปครับ แล้วมันก็จะมีเมนูให้เราเห็นนะครับ ในเรื่องของ การรับชำระเงินตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่าข้อมูลการชำระเงินนะครับ รอดาวน์โหลดก่อนสักครู่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของรายได้นะครับ อันนี้คือเป็นเกณฑ์ของเขา หลังจากนั้นนะครับ กดคำว่าการทำงานครับ การทำงาน ตัวแรกนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นระบบให้ผมว่ายืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนสำเร็จเห็นไหมครับ การยืนยันที่อยู่นะครับ มันจะขึ้นว่าต้องได้รับการดำเนินการ ตรงนี้ไม่แตะอะไรนะครับ ให้เรามาแตะตรงนี้นะครับ โปรดป้อนพินที่เราส่งไปรษณีย์ไปยังที่อยู่การชำระเงิน แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับ พินการยืนยันนะครับ ยาวหกหลัก ย้ำคุณสามารถป้อนพินได้สามครั้ง ป้อนพินได้สามครั้งเท่านั้นห้ามผิดเด็ดขาด ย้ำห้ามผิดเด็ดขาดนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันเมื่อเราใส่พินเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าการยืนยันตัวตนเสร็จสิ้น การยืนยันที่อยู่เสร็จสิ้น อันนี้ก็คือจบเรียบร้อยนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีที่เราผูกไว้นะครับ เรียบร้อยในเรื่องของการตั้งค่ารอรับเงินอย่างเดียวครับ